สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
ที่เสียไปหมายถึง
หมายว่า
เอายกตัวอย่างอะไรพี่แอนอรดี
ที่ออกไป มีใครออกไปบ้าง
นะครับ พรพิรดี ครับ แต่ก็ว่าถือว่าทุกคนก็มาสร้างสรรค์บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงอุ๋งอิ๋งไม่เคยอยู่ครับ
ยูกินี่เคยอยู่ไหม
ไม่เคยผ่านเวทีหมอลำวงไหนด้วย ครับ
อย่างยูยูกิเคยอยู่วงเราไหม
ไม่เคยครับ
ก็คือจะได้เพชรเม็ดงาม
ถือว่าคือ เป็นเพชรที่ผ่านการเจียระไน ครับเป็นเพชรเม็ดใหม่ ของวงการหมอลำ เป็นเพชรเม็ดใหม่ซึ่งเรามาเจียระไนกับมือ ถือว่าเป็นลูกหม้อเราโดยตรง แล้วก็มาแบบโดยแบบ ดิบๆอ่ะธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆแล้วเรามา ขัดสีฉวีวรรณ จนมาถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็มีผลงานเพลงมาหลายซิงเกิล ออกซิงเกิลไหนคือน้องเป็น master ทุกเพลงหนึ่งมาแรงทุกเพลงเลยครับ ของอุ๋งอิ๋งครับต้องขอบคุณแฟนๆดีๆครับที่คอยสนับสนุนครับ ศิลปินวัยสิบหกปีนะครับตอนนี้หาเดือนเสร็จๆยังสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองสร้างบ้านด้วยน้ำมือของตัวเองสุดยอดมากครับ
สุดท้ายสุดท้ายโจลำบากสุดๆหลังจากกลับมาเยอรมันที่มาทำวงอ่ะ ขนาดไหน ที่ว่าทุ่มหมด
คือคือก่อนเราไปเมืองนอกก็เพราะวงเป็นหนี้เป็นสินครับ วงติดหนี้สินเยอะมาก เราก็เลยต้องดีดตัวเอง ยอมสละตัวเองไปเมืองนอกเพื่อจะไปหาตังค์และเราคิดว่า สักวันหนึ่งเราต้องกลับมา ดูแล หรือเป็นผู้บริหารนะครับเราก็ได้กลับมาจริงๆแต่ใจยังไม่กลับมานะกำลังสนุกในการหาตังค์อยู่ตรงนั้นอยู่แต่ถึงเวลามันต้องได้กลับมาครับมาก็มาทุ่มเท เงินทุกบาทลุย นะครับใส่คำว่าสาวน้อยเพื่อนแพงปรับปรุง
ตอนนี้ก็ยังมีหนี้อยู่ไหมหรือว่าอุ๋งอิ๋งปลดหนี้ละ ทำให้ปลดหนี้ละ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คือถ้าพูดถึง
ดีขึ้น
หนี้ <laughs> ก็คือภาระมันมีอยู่แล้วงวดรถงวดลาผมทั้งรถหกล้อรถอะไรต่างๆอยู่ที่วงผมไม่ได้ซื้อสดนะครับผมก็ยังยังใช้คำว่าเป็นหนี้เนาะส่งผ่อนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างอยู่ครับอยู่ที่วง
มันพี่เข้าใจว่ายูกิเคยอยู่วงเราไม่เคย
ไม่ใช่ครับ
อ่ะฝากวง
ครับฝากนะครับแฟนๆของ นะครับแฟนๆของหมอลำฝากแฟนๆทั่วๆไปครับ ฝากฝากสาวน้อยเพชรแพงด้วยนะครับหลักฝากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับศิลปินในสาวน้อยเพชรแพงหรือติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวน้อยเพชรแพงครับที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สู้ๆกำลังใจ เก่งมากนะ
ครับ